สวัสดีครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับคุณอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ ก็วันที่อะไรนะวันที่ 11นะครับเมษายน 2557นะครับ ที่ 11นะครับที่ 9ครับ ได้อัดคลิปมานะครับผมแค่ เคยอัดคลิปมาเพียงแค่2ครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับพี่เคครับสวัสดีครับพี่เค
ครับ
พี่เคครับวันนี้สบายดีไหมครับพี่ สบายดีไหมครับพี่เค
สบายดี
โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนกับพี่เคใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับไปก่อน ก็เข้าเน็ตไปเลยนะครับ Google Chrome ครับผมจะไม่เล่นกับ Google อะไรบ้าบอทั้งสิ้นครับปัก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  เข้าเน็ต Google นะครับ Google Chrome ก็ได้ครับผมโอ้ย เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับผม ผมมาที่นี่เลยครับ โอเคครับโปรฟีฟ่าออนไลน์เวอร์ชัน 5.5 ได้ประมาณนี้ครับผม เราก็สามารถไปโหลดที่สีเขียวใช่ไหมครับพี่เค
ครับ
คลิกทำการดาวน์โหลดโอเคครับเริ่มดาวน์โหลดแล้วครับ เสร็จนะครับผมเปิดโฟลเดอร์ไปเลยไอ้ช้า ปิดให้หมดนะครับผม ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เคครับต้องทำยังไงครับ พี่เครู้ไหมครับ
ไม่รู้
โอ้ยได้มากับผมได้ไงครับเนี่ยไม่รู้อะไร ไม่ต้องมาสอนคลิปนะครับ ไปเลี้ยงหมาดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาสอน แฮกโปรฟีฟ่าใช่ไหมครับพี่เค
ครับ
ทำการ run ครับผมถ้าเป็น Windows 7 นะครับ XP และช่างแม่ง run assignment อะไรประมาณนี้ครับ yes ไป โอเคครับโปรฟีฟ่าครับโปรนี้ห้ามจำหน่ายหรือไปทำอะไรมั่วๆโปรนี้ขอบอกทำได้จริงๆ และต้องอยู่กับเครื่องของคุณด้วย Win XP 7 8 2 2 หรือ 6 4 ทำได้จริงๆครับ ทำการทำรหัสไปเลยครับ โอเคครับ password ครับอีกครั้งครับ password ต้อง2ครั้งครับผม โอเคครับ ผมจะกดให้หมดเสียเวลาที่ผายเสียเวลา ปัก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  กรุณาติดก่อนใช้โปรแกรมเพื่อดำเนินการไปยังโปรแกรม กดสตาร์ทไปครับ เข้ากระดีนาไปเลยครับผม พี่เควันนี้เราจะมาสอนคลิปทำอะไรครับ โอเคครับฟีฟ่านะครับผม วันนี้เราจะมาสอนทำอะไรครับพี่เค นี่ครับระบบกำลังดำเนินการกรุณาเข้าเกมได้เลยครับผม โอเคครับเราก็ไม่ต้องปิดครับเดี๋ยวโปรแกรมสั่งงานไม่ได้ครับ วันนี้เราจะมาสอนทำโปรอะไรครับพี่เค
ฟีฟ่า
ฟีฟ่านะครับฟีฟ่าครับ ก็เข้าสู่ระบบกรุณาได้เลยครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่เค
ฟีฟ่า
ทำโปรอะไรครับ ทำโปรอะไรครับ
ฟีฟ่า
โอเคครับ พี่เคครับเป็นเด็กเล็กครับโง่ชิบหาย ซึ่งเป็นเพื่อนของผมแล้ว เข้าสู่ระบบการเริ่มต้นครับผม โอเคครับกำลังการเริ่มต้นครับผม วันนี้ ตอนนี้ก็ สตาร์ทไปแล้วนะครับ สตาร์ทอีกครั้งก็ได้ครับ ถ้าไม่แน่ใจฮะ Enjoy ขอให้โชคดี ระบบกำลังดำเนินการโอเคระบบอะไรประมาณนี้ครับเราก็สามารถ Server Checking Start Point Blank ได้ครับ งั้นคลิปนี้ขอฟีฟ่า คลิปนี้ขอเพียงจบแค่นี้ครับสวัสดีครับโอเค